แนวข้อสอบพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ชุดที่ 2 จำนวน 20 ข้อ ข้อ 1 ผู้รักษาการตามพรบ.กำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ คือข้อใด กไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 2 คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีทั้งหมดกี่คน กไก่ 24 คน ขอไข่ 28 คน คอควาย 36 คน งองู 48 คน เฉลย คอควาย 36 คน ข้อ 3 ประธานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือ กไก่ นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมาย ขอไข่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง งองู หัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการ เฉลย กไก่ นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมาย ข้อ 4 ผู้ที่กำหนดหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือผู้ใด กไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คอควาย อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น งองู ผู้ทรงคุณวุฒิ เฉลย กไก่ นายกรัฐมนตรี ข้อ 5 ผู้ทรงคุณวุฒิต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในหลากหลายด้าน ยกเว้นข้อใด กไก่ การบริหารราชการแผ่นดิน ขอไข่ การพัฒนาท้องถิ่น คอควาย เศรษฐศาสตร์ งองู การบริหารงานบุคคล เฉลย งองู การบริหารงานบุคคล ข้อ 6 ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปี กไก่ 30 ปี ขอไข่ 35 ปี คอควาย 40 ปี งองู 45 ปี เฉลย ขอไข่ 35 ปี ข้อ 7 ข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กไก่ จัดทำแผนการกระจายอำนาจให้แก่ อปท.ขไข่ กำหนดการจัดระบบบริการสาธารณะ คควาย ปรับปรุงสัดส่วนภาษีอากรและรายได้ งงู กำหนดการจัดระบบบริหารงานคลัง เฉลย งองู กำหนดการจัดระบบบริหารงานคลัง ข้อ 8 คณะกรรมการมีหน้าที่จัดทำแผนการกระจายอำนาจเพื่อขอความเห็นชอบจากข้อใด กไก่ นายกรัฐมนตรี ขไข่ คณะรัฐมนตรี คควาย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร งองู รัฐสภา เฉลย ขอไข่ คณะรัฐมนตรี ข้อ 9 ให้ดำเนินถ่ายโอนภารกิจที่เป็นการซ้ำซ้อนระหว่างรัฐกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในกี่ปี กไก่ ภายใน 4 ปี ขอไข่ ภายใน 5 ปี คอควาย ภายใน 6 ปี งองู ภายใน 10 ปี เฉลย กไก่ ภายใน 4 ปี ข้อ 10 การกำหนดขอบเขตความรับผิดชอบในการให้บริการสาธารณะต้องพิจารณาจากข้อใด กไก่ รายได้ ขอไข่ ประชากร คอควาย ค่าใช้จ่าย งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 11 ในการกำหนดจัดสรรภาษีและอากรเงินอุดหนุนและรายได้ตั้งแต่ปีงบประมาณพ.ศ. 2550 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้คิดเป็นสัดส่วนต่อรายได้สุทธิของรัฐบาล ไม่น้อยกว่าเท่าใด กไก่ 10% ขไข่ 25% คอควาย 30% งองู 35% เฉลย ขอไข่ 25%ข้อ 12 ให้ทบทวนการกำหนดอำนาจและหน้าที่และการจัดสรรรายได้ของ อปท.ทุกระยะเวลาไม่เกินกี่ปี กไก่ 2 ปี ขอไข่ 3 ปี คอควาย 4 ปี งองู 5 ปี เฉลย งองู 5 ปี ข้อ 13 สำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขึ้นอยู่กับหน่วยงานใด กไก่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขไข่ กระทรวงมหาดไทย คควาย กระทรวงการคลัง งองู สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย เฉลย กไก่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อ 14 ข้อใดไม่ใช่ที่มารายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบล กไก่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ขอไข่ ภาษีบำรุงท้องที่ คอควาย ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้พักในโรงแรม งองู ภาษีมูลค่าเพิ่ม เฉลย คอควาย ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้พักในโรงแรม ข้อ 15 บุคคลใดมิใช่กรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กไก่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอไข่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คอควาย อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น งองู อธิบดีกรมการปกครอง เฉลย งองู อธิบดีกรมการปกครอง ข้อ 16 ข้อใดไม่ใช่สาระสำคัญของการจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจตามแผนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กไก่กำหนดรายละเอียดของอำนาจหน้าที่ในการให้บริการสาธารณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละรูปแบบจะต้องกระทำ ขอไข่ รายละเอียดเกี่ยวกับการเสนอให้แก้ไขหรือจัดให้มีกฎหมายที่จำเป็น คอควายจัดระบบการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งองู กำหนดแผนงานโครงการและงบประมาณที่จะถ่ายโอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เฉลย งองู กำหนดแผนงานโครงการและงบประมาณที่จะถ่ายโอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อ 17 ข้อใดไม่ใช่ความหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามพรบ.กำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 กไก่ อบจ.ขอไข่ เมืองพัทยา คอควาย เทศบาล งองู สภาตำบล เฉลย งองู สภาตำบล ข้อ 18 ผู้รักษาการตามพรบ.กำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอำนาจออกกฎหมายหรือระเบียบปฏิบัติตามข้อใด กไก่ พระราชกฤษฎีกา ขอไข่ พระราชบัญญัติ คอควาย พระราชกำหนด งองู กฎกระทรวงระเบียบ เฉลย งองู กฎกระทรวงระเบียบ ข้อ 19 การประชุมคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องมีคณะกรรมการมาประชุมจำนวนเท่าใดจึงถือเป็นองค์ประชุม กไก่ ไม่น้อยกว่า 12 คน ขอไข่ ไม่น้อยกว่า 15 คน คอควาย ไม่น้อยกว่า 18 คน งองู ไม่น้อยกว่า 21 คน เฉลย คอควาย ไม่น้อยกว่า 18 คน ข้อ 20 เมื่อคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำแผนปฏิบัติการแล้วจะต้องดำเนินการอย่างไร กไก่เสนอนายกรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไปขอไข่เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไปคอควายเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไปงองูเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อรัฐสภาเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไป เฉลย งองู เสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อรัฐสภาเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไป กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ